ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับฤดูหนาวอันโหดร้ายสำหรับยูเครนที่กำลังต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซีย ซึ่งสงครามก็ยืดเยื้อมาถึง เก้า เดือนแล้ว ขณะที่คณะทำงานของไบเดนก็ต้องเร่งเครื่องนะคะในการหาความช่วยเหลือก้อนใหม่เพิ่มเติมให้กับยูเครนในอีกไม่กี่สัปดาห์จากนี้ ก่อนที่สภาชุดใหม่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ในเดือนมกราคมนะคะ ที่ผ่านมานักการเมืองทั้งจาก ริพับลิกันและเดโมแครตก็แสดงการสนับสนุนด้านการทหารและด้านอื่นๆให้กับยูเครนในการต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียมาโดยตลอดนะคะ แต่เมื่อสมการทางการเมืองนั้นเปลี่ยนแปลง ความช่วยเหลือดังกล่าวก็อาจเปลี่ยนไปด้วยค่ะ
We are gonna provide more oversight, transparency.
แกนนำ ริพับลิกันบางคนอย่างสสไมเคิลแมคคอลจากรัฐเท็กซัสสมาชิกอาวุโสของคณะกรรมาธิการด้านกิจการต่างประเทศสภาล่างสหรัฐ เปิดเผยกับรายการ This Week ของ เอ บี ซี นะคะว่าจะเพิ่มการกำกับดูแลความโปร่งใสและการตรวจสอบได้ และจะไม่ตีเช็คเปล่าอีกต่อไปนะคะความช่วยเหลือของสหรัฐต่อยูเครนก่อนหน้านี้ได้รับการสนับสนุนจากพรรคริพับลิกันและเดโมแครตอย่างท่วมท้น แต่คราวนี้คณะทำงานของไบเดนจะเร่งผ่านงบช่วยเหลือฉุกเฉินราว สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ เพื่อให้แน่ใจว่ายูเครนนั้นจะมีงบประมาณเพียงพอสำหรับระยะ สองถึงสาม เดือนจากนี้ ซึ่งรวมถึงงบด้านทหาร ด้านข่าวกรอง และการสนับสนุนด้านกลาโหมมูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ และความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอีก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ให้กับยูเครนค่ะ
The United States is going to be with Ukraine for as long as it takes in this fight. There will be no wavering, no flagging.
เจค ซัลลิ วันที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติประจำทำเนียบขาวได้กล่าวถึงการสนับสนุนของสหรัฐต่อยูเครนระหว่างการเยือนยูเครนเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะว่าสหรัฐจะยืนหยัดเคียงข้างยูเครนตราบเท่าที่จำเป็นในสงครามนี้จะไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงและไม่ย่อหย่อนในการสนับสนุนช่วยเหลือยูเครนจากนี้ต่อไประหว่างที่มีกระแสต่อต้านการสนับสนุนยูเครนทั้งจากสองพรรคการเมืองอเมริกันอยู่บ้างนะคะโดยฝั่งริพับลิกันวิจารณ์ขนาดของงบช่วยเหลือและเส้นทางของเงินช่วยเหลือว่าไปถึงประเทศปลายทางที่ได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ รวมถึงการตั้งคำถามว่าคณะทำงานของไบเดนนั้นได้ตรวจสอบติดตามเส้นทางของเงินช่วยเหลือนี้ได้ดีแค่ไหนค่ะ
We're gonna do this in an accountable way and with transparency to the American people. These are American taxpayer dollars going in. Does that diminish our
สสแมคคอลจาก รัฐเท็กซัสกล่าวด้วยว่าเราจะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นในรูปแบบที่สามารถตรวจสอบได้
will to
และมีความโปร่งใสต่อชาวอเมริกัน นี่คือเงินภาษีของชาวอเมริกันอยู่ในนั้น นั่นจะทำให้เจตจำนงของเราในการช่วยเหลือชาวยูเครนลดน้อยลงหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ แต่เราจะดำเนินการอย่างรับผิดชอบเท่านั้นค่ะ สำหรับสถานการณ์ยูเครนในตอนนี้ เจ้าหน้าที่ยูเครนก็บอกว่าทีมงานด้านสาธารณูปโภคกำลังทำงานอย่างหนัก เพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่รัสเซียระดมโจมตีในหลายพื้นที่ทางตะวันออกและทางใต้ของยูเครน